สวัสดีครับกับผมร้อยโท สาธิตศรีหยวกหัวหน้าชุดวิทยากรกระบวนการสร้างเครือข่าย ผู้นำชุมชนเข้มแข็งที่ 3203 กองในการรักษาความมั่นคงภายในภาค 3ส่วนแยก 2 ครับ กิจกรรมวันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านนะครับ มาพบกับนะครับเยาวชนอาสาพัฒนาหมู่บ้านนะครับ และเป็นเยาวชนช้างเผือกนะครับที่ทางชุด ทำการส่งเสริมนะครับในการฝึกเป็นผู้ประกาศนะครับและเป็นผู้นำเสนอสิ่งดีงามนะครับในหมู่บ้านชุมชนนะครับต่อไปจะให้น้องนะครับ แนะนำตัวเองครับ
Hello, my name is Malaika Khan and everyone call me Malai. I am 17 years old. I am studying in Matthayom 5 and I am studying in Chiang Saen Wittayakhom School. สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมาเลกาคานค่ะ ชื่อเล่นชื่อมาลัย อายุ 17 ปี เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จากโรงเรียนเชียงแสนวิทยาคมค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเยาวชนอาสาพัฒนาหมู่บ้าน Village Youth Club ค่ะ และเป็นเยาวชน To be Number One บ้านหาดบ้ายหมู่ 1 ตำบลริมโขง อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงรายค่ะ
ครับและพี่จะขอถามน้องมาลายกะนะครับว่า กิจกรรมชมรมเยาวชนอาสาพัฒนาหมู่บ้านนะครับ กิจกรรมของ กลุ่ม To Be Number One นะครับจะได้มีการ ทางกลุ่มนะครับได้ดำเนินการกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับการส่งเสริมของกลุ่มเยาวชนในหมู่บ้านของเราที่จะไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดบ้างครับ
ค่ะตอนนี้ก็เรามีชมรมของ To be Number One นะคะ แล้วก็จะมี Facebook ของ To be Number One บ้านหาดบ้ายของชมรมเรานี่เองค่ะ ซึ่งกิจกรรมที่เราทำนะคะ ส่วนใหญ่เราจะทำในช่วงปิดเทอมหรือว่าวันหยุดค่ะ ส่วนใหญ่จะทำวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ค่ะ และกิจกรรมที่หลักๆเลย ก็จะมีการเล่นดนตรี ไม่ว่าจะเป็นดนตรีไทย ดนตรีสากล หรือว่าดนตรีล้านนาค่ะ กีฬาที่เราเล่นนะคะก็จะมีฟุตบอลและวอลเลย์บอลค่ะ ผลงานที่ผ่านมาก็จะมีการแข่งฟุตบอลต่อต้านยาเสพติดนะคะ ประเภทชายมาแล้วค่ะ แล้วก็ได้รางวัลมาด้วยค่ะ แล้วก็จะมีการ เป็นมัคคุเทศก์ค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังรอให้มาอบรมเพราะว่าต้องรอให้โควิดหายก่อนค่ะ ซึ่งมันเป็นหมู่บ้านของเราที่เป็นหมู่บ้านโอท็อปค่ะ เราก็อยากจะให้นักท่องเที่ยวค่ะมาเที่ยวกันเยอะๆแล้วก็อยากจะใช้ความสามารถของเราในการดำเนินกิจกรรมของเราต่อไป และ
นะครับก็ต้องขอถามน้องอีกหนึ่งคำถามนะครับว่าเราจะมีแนวความคิดอย่างไรที่เราจะ ไปต่อยอดให้กับเยาวชนรุ่นหลังในหมู่บ้านของเราครับ
ค่ะ กิจกรรมที่เราทำนะคะ หนูเชื่อว่ามันเป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์และใช้ความเป็น ที่เข้าถึงคนอื่นๆได้ค่ะ ซึ่งพวกหนูก็เคยไป present งานของ To be Number One จากที่จังหวัดเชียงใหม่มาแล้วค่ะ พวกหนูก็ได้ประสบการณ์ และก็ได้เป็นตัวอย่างให้กับรุ่นน้องๆ หรือว่า ให้กับคนอื่นๆด้วย หนูเชื่อว่าหลายๆ คนอาจจะอยากที่จะมาเข้าร่วมทำกิจกรรมกับเราแน่นอนค่ะ